ฝั่งของเซเลนสกี้ผู้นำยูเครนนะเมื่อคืนที่ผ่านมาก็แสดงท่าทีว่าพร้อมแล้วนะ ที่จะกลับไปคุยกับสหรัฐถึงแม้ว่าภาพที่เราเห็นวันศุกร์เนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าไม่มีทางที่สองคนจะมาคุยกันได้อีก แต่ว่าเซเลนสกี้บอกว่าไปได้นะแต่ก็มีเงื่อนไขว่าข้อตกลงใดๆที่ยูเครนเซ็นเนี่ยจะต้องมีหลักประกันความมั่นคง เพราะว่าสิ่งที่ต้องการคือสันติภาพไม่ใช่ endless war หรือว่าสงครามที่ไม่มีวันสิ้นสุด เซเลนสกี้ยังพูดด้วยนะคะบอกว่าถึงแม้เราจะเห็นภาพเมื่อวันศุกร์แต่สหรัฐยังคงเป็นพันธมิตรที่มีความสำคัญอย่างมากต่อสันติภาพในยูเครนแล้วก็ขอบคุณสหรัฐที่ให้การสนับสนุนยูเครนมาตลอดช่วงสามปีนะ นี่คือการแสดงความประสงค์ที่จะกลับมาคุยกับสหรัฐอีกครั้งหลังจากที่ทะเลาะถกเถียงกันอย่างหนักเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะ ท่าทีของสหรัฐว่าอย่างไรบ้างเมื่อคืนที่ผ่านมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐมาโก รูบิโอให้สัมภาษณ์รายการ This Week ของสถานีโทรทัศน์ เอ บี ซี นะคะบอกว่า สหรัฐก็ยินดีที่จะ re-engage นะหรือว่ากลับมาพูดคุยกับยูเครนอีกครั้งในวันที่ยูเครนต้องการสันติภาพ ซึ่งเป็นเป้าหมายของประธานาธิบดีทรัมป์นะฮะ แต่ ประเด็นมันก็ยังไม่แน่นอนนะคะเพราะว่าตอนนี้เราก่อนที่พี่นาจะเข้ามาในรายการเนี่ยมันก็มีข่าวมาตลอดเวลาเพราะว่าตอนนี้ถ้าเข้าไปดูในบัญชี X นะ มันจะมีการออกมา เอ่อกระพือข่าวนะเรื่องที่ว่า ภาพของการเถียงกันระหว่างทรัมป์กับเซเลนสกี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าเซเลนสกี้เป็นผู้นำที่ใช้ไม่ได้นะแล้วก็มีการเรียกร้องให้เซเลนสกี้ลาออกนะมีสวสสจากพรรครีพับลิกันจำนวนมากแล้วก็ไปกระพือข่าวในบัญชี X นะเพื่อให้สาธารณชนชาวอเมริกันเนี่ยรู้สึกว่า เซเลนสกี้เป็นปัญหาต่อข้อตกลงสันติภาพนะทั้งๆที่วันนั้นเนี่ยสิ่งที่เซเลนสกี้ต้องการความชัดเจนก็คือ หลักประกันความมั่นคงนะก่อนจะเซ็นสัญญาเพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ยก็ ไม่รู้ว่ารัสเซียจะบุกมาอีกเมื่อไหร่นะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเซ็นไปยี่สิบห้าครั้งก็บุกมาทุกครั้ง แต่เอาละมันก็นำไปสู่การปะทะกันทางวาจาแล้วก็เป็นภาพอย่างที่เราเห็นแต่ตอนนี้กระแสการเมืองในสหรัฐเนี่ย เอ่อมันมีการโหมกระพือนะบอกว่าเซเลนสกี้ไม่เหมาะที่จะเป็นผู้นำแล้วต้องมีการลาออกบ้างอะไรบ้างนะคะแล้วก็มีประเด็นออกมาเมื่อสักครู่นะคะใน Kyiv Independent จริงๆแล้ว พี่นาก็นึกอยู่ว่าเอ๊ะจะเอามารายงานดีหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดออกที่ Kyiv Independent Independent นะซึ่งเป็นสื่ออิสระของยูเครนเนี่ย มันก็น่าสนใจนะน้องใหม่เอาขึ้นมานิดนึงหัวข้อข่าวของ Kyiv Independent ได้ระบุนะคะบอกว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าสหรัฐเนี่ย กำลังอาจจะมีการพิจารณายุตินะยุติการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครน โดยสิ้นเชิงนะโดยสิ้นเชิง โดยทรัมป์จะมีการประชุมกับ มาโก รูบิโอ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐและพีท เฮกเซตนะซึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมในวันพรุ่งนี้นะ วันที่สามวันที่สามก็คือจริงๆของบ้านเขาเนี่ยช้ากว่าบ้านเรานะเพราะฉะนั้นก็ประชุมคืนนี้ตามเวลาบ้านเราซึ่งถ้าเกิดข่าวนี้เป็นจริงนะฮะ อันเนี้ย จะเป็น ระเบิดนะหรือว่าความสั่นสะเทือนครั้งใหญ่นะเพราะว่า จะยังไงก็ตามเนี่ยอาวุธยุทโธปกรณ์จากสหรัฐเนี่ยคือสิ่งที่ช่วยให้ยูเครนประคองกำลังอยู่ได้ต้านกองทัพรัสเซียมาได้จนถึงสามปีนะถึงแม้ว่าสหภาพยุโรปจะเข้ามาเทอาวุธเข้ามาแล้วแต่ว่า จะชดเชยสิ่งที่หายไปได้หรือไม่นะยังเป็นคำถามแต่ว่า คนก็บอกว่า ก็ต้องรอดูนะเพราะว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยยุโรปก็ตื่นแล้วหลังจากเห็นท่าทีสหรัฐคือถ้าเกิดไม่ทำเนี่ยอีกหน่อยสงครามก็จะมาหน้าบ้านตัวเองนะเพราะฉะนั้น แปะข่าวตรงนี้ไว้เผื่อว่าพรุ่งนี้จะมีรายงานเรื่องนี้ออกมานะฮะ ซึ่งตอนนี้ ออพอมีประเด็นแบบนี้ออกมาเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดความสับสนนะไม่สบายใจอย่างมากสำหรับคนที่ติดตามสถานการณ์เพราะว่าไม่รู้ว่าเจตนาจริงๆของรัฐบาลทรัมป์เนี่ยคืออะไรนะ คือความประสงค์ที่จะให้เกิดการหยุดยิง จริงหรือไม่นะหรือเป็นความประสงค์ที่จะบีบให้ยูเครนเนี่ย
I would respond to this.
เข้าไปอยู่ในมุมอับนะแล้วก็ยอมจำนนกับรัสเซียโดยอ้างว่านี่คือการหยุดยิงนี่คือสันติภาพนะเพราะว่าเวลาเราพูดสันติภาพถึงสันติภาพเนี่ย
Path to peace.
เวลาคนพูดแต่ละคนอย่างเวลาทรัมป์พูดถึงสันติภาพเนี่ยมันจะไม่เท่ากับเวลาเซเลนสกี้พูดถึงสันติภาพ
The path
สันติภาพของเซเลนสกี้ก็คือว่าการที่
for ten days.
ยูเครนเนี่ยสามารถอยู่ได้ในฐานะรัฐเอกราชดินแดนอธิปไตยได้รับการเคารพนะแล้วก็ไม่มีใครมารุกรานหรือว่ายิงขีปนาวุธเข้าใส่ แต่สันติภาพในความเห็นของทรัมป์เนี่ยก็คือว่า
In the destruction of your country.
ก็
Mister President, Mister President, with respect,
แยกย้ายกันไปนะแล้วเอ่อ
the Oval litigate this
อะไรที่เสียนะเสียก็เสียไปนะ
media. Going conscripts
แล้วก็ไม่มี
have manpower.
การให้คำมั่นสัญญาหรือการรับรองนะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นอีกนะซึ่ง อันนี้มันเป็นประเด็นปมที่ที่เซเลนสกี้ไม่ยอมในที่ประชุมอย่างที่เรียนไป ทีนี้
Know what happened to people.
เอาละ
You bring them on a propaganda tour, Mister President.
มาถึง
Do you disagree?
เรื่องของ
Bringing
ถ้าเกิดเราตัดความกังวลในอนาคตออกไปก่อนว่าสหรัฐคิดยังไงกันแน่เนี่ย เราเอาเฉพาะหน้านะเฉพาะหน้าก็คือสิ่งที่สหภาพยุโรปกำลังพยายามผลักดัน ก็คือเอาเซเลนสกี้หรือผู้แทนของยูเครนเนี่ยไปที่สหรัฐอีกครั้งเพื่อไปลงนามในดีลแร่นะดีลแร่ซึ่งเราเคยเล่าหลายครั้งแล้วว่ามันจะเป็น หนทางที่ทำให้ดึงสหรัฐออกจากรัสเซีย เพราะว่าดีลแร่นี้ก็คือการจะเอานักลงทุนสหรัฐไปลงทุนขุดแร่ในยูเครนนะแล้วก็ทรัมป์ก็อ้างว่าอันนั้นน่ะเป็นการสร้างหลักประกันความมั่นคงให้ยูเครน ถามว่าจะกลับไปได้ไหมหลังจากทะเลาะกัน มาโก รูบิโอก็ไม่ได้ปิดทางนะบอกว่ายังมีโอกาส เมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ โดนัลด์ทรัมป์ส่งสัญญาณออกมาเช่นเดียวกันนะ จริงๆไม่ใช่เมื่อคืน เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะทรัมป์ได้โพสต์ในบัญชี Truth Social ส่วนตัว เป็นภาพที่มีข้อความชื่นชมตัวเขามาจากไมเคิลแมคคูนนะ บอกว่าอย่าประมาทโดนัลด์ทรัมป์ในเกมหมากรุกนี้ทรัมป์นำทุกคนไปสิบเก้า และ ในโพสต์อันนี้ มีการพูดถึงเรื่องดีลแร่สหรัฐของยูเครนนะ โดยบอกว่าการดีลแร่ดังกล่าวจะทำให้สหรัฐเข้าไปมีส่วนร่วมในอุตสาหกรรมเหมือง ซึ่งจะป้องกันไม่ให้รัสเซียโจมตียูเครน เพราะว่าถ้าทำแบบนั้นเนี่ย ชาวอเมริกันที่เป็นแรงงานจะได้รับอันตราย ซึ่งจะเป็นการบีบบังคับให้สหรัฐตอบโต้รัสเซียไปในตัวนะผู้ติดตามสงครามในยูเครนบอกว่านี่อาจจะเป็นแผนของทรัมป์ในการช่วยรับประกันยูเครนหรือไม่อย่างไร ซึ่งต้องติดตามกันในอนาคตนะ คือคาดกันว่าถ้าเกิด ดึงเอายูเครนกับสหรัฐลงนามในดีลแร่ได้สำเร็จเนี่ยถ้ายุโรปผลักดันได้เนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนั้นก็คือทรัมป์จะไปโน้มน้าวให้ปูตินหยุดยิงฝั่งยูเครนก็ต้องหยุดยิงนะ พอหยุดยิงแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะยุโรปจะเอายังไง ยุโรปก็ต้องส่งทหารเข้าไปรักษาสันติภาพในยูเครนจริงๆแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาตอนประชุมเนี่ยประธานาธิบดีมาครงเสนอนะฮะบอกว่าการหยุดยิงเนี่ย ทำหนึ่งเดือนก่อนนะดูใจกันแล้วยุโรปก็จะส่งทหารเข้าไปรักษาสันติภาพทั้งภาคพื้นดินแล้วก็ทางน่านฟ้าก็คือทางอากาศนะฮะ โดย ในส่วนของการส่งทหารเข้าไปเนี่ย เป็นประเด็นที่เครมลินหรือว่ารัสเซียไม่เคยยอม ทั้งๆที่ทรัมป์เคยออกมาแวะมามาบอกก่อนหน้านั้นว่าคุยกับปูตินแล้วปูตินบอกว่ายอมแล้วนะ การให้สัมภาษณ์ของทรัมป์กลับไปดูอีกครั้งนะเพราะว่าประเด็นนี้จะเป็นประเด็นที่ มีการถกเถียงกันเยอะเหมือนกันสมมุตินะสมมุติว่า ดีลแรกเรียบร้อยนะแล้วเข้าสู่ข้อตกลงหยุดยิงนะ สิ่งที่จะเป็นปัญหาก็คือรัสเซียจะยอมหรือไม่ที่จะให้มีทหารยุโรปอยู่ในนั้นนะ เอ่อเมื่อ สี่ห้า วันก่อนหน้าทรัมป์บอกว่าคุยแล้วปูตินยอมเดี๋ยวฟังเสียงตรงนี้ดูก่อนค่ะ
Will you convince Vladimir Putin to accept the European troops as peacekeeper, what do you think?
Yeah, he will accept that.
He will accept it.
I've asked him that question.
You talked to him about it?
I've asked him that question.
Is France going to lift the block on the
He said yes?
Because he's not, look, if we do this deal, he's not looking for more war.
French
He doesn't mind, but I've specifically asked him that question. He has no problem with it.
แต่อันนี้จะเป็นปัญหานะ เพราะว่า รัสเซียออกมาปฏิเสธหลังจากนั้นว่ายังไงก็จะไม่ยอมให้ยุโรปส่งทหารเข้าไป แต่ว่ายุโรปไม่มีทางเลือกนะ เพราะว่าถ้าไม่ส่งทหารเข้าไปเนี่ย ยูเครนก็จะไม่มีหลักประกันความมั่นคง หมายความว่าหยุดยิงเนี่ย ก็จะเป็นสถานการณ์ที่รัสเซียไป regroup หรือไปตั้งหลักแล้วก็กลับมาโจมตีใหม่นะ เพราะฉะนั้นเมื่อคืนที่ผ่านมาในที่ประชุมที่ลอนดอนเนี่ยก็เลยมีการประกาศตั้ง พันธมิตรของยุโรป เพราะว่าสหรัฐไม่ส่งทหารไปนะฮะ โดยคนที่ออกมาประกาศก็คือนายกรัฐมนตรีอังกฤษเคียร์ สไตเมอร์ ระหว่างแถลงข่าวหลังการประชุมนะคะ บอกว่าเพื่อป้องกันไม่ให้รัสเซียแหกข้อตกลงหยุดยิง ถ้ามีการทำข้อตกลงหยุดยิงนะฮะ สหราชอาณาจักรเสนอ จะส่งทหารภาคพื้นดินเข้าไปในยูเครนนะ Boots on the ground แล้วก็จะมีการช่วยยูเครนรักษาความมั่นคง ในน่านฟ้าของตนเองด้วยนะคะ โดยจะเป็นความร่วมมือจากสหราชอาณาจักรและชาติอื่นๆ ที่เป็นพันธมิตรในยุโรป เดี๋ยวฟังเสียงดูค่ะ
Discussions we've had today, particularly the Coalition of the Willing, is on the basis that this is a plan that we will work with with the U S um, and that it will have U S backing. So that is the purpose uh, of the plan, and that is uh, why I spoke to President Trump last night before we developed the uh, work on this plan. The whole point of a guarantee for any deal, if there, if there is a deal, is to preserve the peace. And if you want to preserve the peace, you have to be prepared to defend the peace. So the reason I've been forward-leaning on this uh, is because I want to avoid conflict, because I do not want conflict in Ukraine, in Europe, and certainly not in the United Kingdom.
เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ เพราะว่าตอนพูดไปต้นรายการเนี่ย ถ้าสมมติเราหมุนเวลาไป
Accept
ข้างหน้าได้สักสิบปีนะ
uh, that the U S is an unreliable ally. Uh, the U S has been a reliable ally
แล้ว มันมี การก่อตั้ง
to the U K for many, many decades and continues to be.
องค์กร ที่เหมือนนา โต้ของยุโรป เนี่ย
There are no two countries as closely aligned as our two countries,
เราจะ กลับมาดูวันนี้ นะ วันนี้
and our defence, our security, our intelligence is intertwined
ถ้าองค์กรนี้ มี การพัฒนาการไปเป็นนา
um, in a way no two other countries are.
โต้แห่งยุโรป
So it's an important and reliable ally for us.
วันนี้จะเป็นวันก่อ กำเนิด
Discussions we've had today, particularly the Coalition of the Willing,
ซึ่งเป็นเรื่อง ที่มีนัยสำคัญมาก ทางการเมืองระหว่างประเทศ การประกาศ
is on the basis that this is a plan that we will work with
ตั้ง สิ่งที่ เรียกว่า Coalition of Willing ของสหภาพยุโรป
with the U S,
เพราะคือการ
um, and that it will have U S backing.
ประกาศว่า
So that is the purpose
ต่อจากนี้ เราคงต้อง
uh, of the plan, and that is
พึ่งพาตัวเอง
uh, why I spoke to President Trump last night
เพราะไม่สามารถที่ จะ rely on หรือว่า
before we developed the uh, work on this.
พึ่งพายึดถือสหรัฐได้อีกต่อไปจากทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งผู้นำอังกฤษนะก็พูดในทำนองว่าจริงๆ แล้วเนี่ย
But I do not accept
ไม่ได้อยากจะมาทาง นี้ไม่ได้อยากทำแบบนี้
uh, that the U S is an unreliable ally.
หากไม่ใช่ เพราะว่าเห็นแก่
Uh, the U S has been a reliable ally
สันติภาพที่ ยั่งยืน ในยุโรปนะเดี๋ยวฟังเสียงช่วงนี้ดูค่ะ
to the U K for many, many decades and continues to be. I would not be taking this step down this road um, if I didn't think that it was something that would yield um, a positive outcome in terms of ensuring that um, we move together, Ukraine, Europe, the U K and the U S, uh, together towards a lasting peace.
นี่จะเป็นจุดกำเนิดของการรวมตัวกันของสหภาพยุโรปในการ ตั้ง
Ally to the U K for many, many decades and continues to be.
พันธมิตรความ มั่นคง ร่วม กันลักษณะคล้ายๆกับนาโตโดยไม่มีอเมริกาใช่หรือไม่ยังคงเป็นสิ่งที่เราต้องดูกันต่อไปนะแต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยสไตเมอร์บอกว่า Coalition of Willing มีขึ้นเพื่อที่จะ รวมพลังในการช่วยเหลือยูเครนนะ